เลยอุ้ย แหวน
บาท
สามร้อยกว่าบาท ค่าค่าซ่อมเกือบหมื่นอ่ะ
เอาแพงใช่ไหม
อ่า
โอ้ยนะ เราจะกลับมาทันกันไหมพ่อ ดูกลับมาทันกันไหม
ทันไหม
โบใหญ่กับโบเล็กค่ะ โบใหญ่กับโบเล็กนะคะมาด้วยกันวันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ลง YouTube นะคะ
ว้ายตายแล้ว
วันนี้เราได้นางเอกช่องของเราแล้วนะครับ แฮปปี้เจี๊ยบ Channel นะครับ
เกียว Channel นะคะ เย
รวมพล้คนการกาญจนบุรี จ้าจ้าจ้า
อ่า
อุ้ยอยากไปเป็นลูกเขยกาญนะเนี่ย
ว้ายตายแล้วเสื้อแดงมากเลยอ่ะ
เสื้อแดงเลยชอบชอบ
เลิศอ่ะ ว้ายตายแล้วคุณน้าส่งไปไปพันโล ตั้งแสนเก้าเลยอ่ะ ทำไมเขาแซงกันไปหมดแล้วพ่อ
เย็นแหม
แซงกันไปหมดแล้ว
ผู้พันยังไม่มาเลย
ใครนะ
ผู้พันฝาแดงอ่ะ
อ่า พี่วิทย์มาเป็น sweeper นะ
ฮะ
พี่วิทย์อ่ะ พี่วิทย์พี่โต
วิทย์อ๋อ
เป็น sweeper
sweeper ร้อยเนี่ยนะ แม่เจ้า
เขาชวนมาก็มา
อ๋อมีโตคนหนึ่งมั้ง
อ่าเจอแกก่อน ไปแต่งตัวพร้อม พร้อมเป็น sweep โอ้ยมาเป็น sweep ร้อยก็ไม่บอก
ไม่มาด้วยฮะ
ได้มาด้วยอันนี้มา ได้เสื้ออัลต้าร้อยจากอัลต้า
อ๋อ
ไม่ได้ นิดนึงไง
เชอะ
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก ครั้งแรกค่ะเขินจัง ครั้งแรกค่ะเขินจัง เขินจังเลย
ก็เหลือเยอะอยู่นะครับข้างหลังแล้วว่าเราจะรอสวีปนะครับ
เราจะรอสวิปกันเหรอคะพ่อ
ใช่ครับห้ากิโลนี้เราต้องรอสวีปครับ
ว้ายตายแล้ว
หลังจากห้าสิบกิโลขึ้นไปเราก็ต้องตามฮะ
ตายแล้วมาให้เขามาเรารอเขาใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
ฝรั่งฝรั่งญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เคยเคยวิ่งด้วยกัน เชอรี่ เชอรี่ไปไหน
เจอรี่นะขอนะว้ายอะไรกัน
หันหน้ามาคุยก่อนดิ แหมยังกับ elite เลยนะ แปดสิบจะเป็นผู้ประสบภัยแล้วกัน รุ่นนี้กี่กิโลอ่ะที่เขาดูดูกัน
แปด
ฮะ สิบแปด
แอนบอกว่ากลับไม่ทันนะ เขามี cut off ด้วย
cut off กี่ชั่วโมงสาม
แอนบอกว่าสี่แต่เหมือนดูเป็นสาม cut off ทุ่มหนึ่ง ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หรอก ร้อยเท่าไหร่ละร้อยเท่าไหร่ ไอ้การ อ้าวจะเล็กนี่หว่า ใครชื่อเล็กคะ ใครชื่อเล็กคะ เชอรี่ใครชื่อเล็ก เอา มันไม่ร้อนใช่ไหมออก
เขาไม่อยากออกช่อง Happy Jeff Channel
เขินเหรอคะ ทำไมอ่ะ บ้าเหรอ กลัวค่ะ
เชอรี่ศูนย์เก้าไม่ยอมให้โชคพี่
ฮะศูนย์เก้าวันเกิดพ่อแอร์
เขาไม่ยอมขายไง
จริงเหรอ ศูนย์เก้าวันเกิดพ่อแอร์แล้วก็ วันพ่อแอร์ตาย
เหรอ
วันที่สิบแปด บวกกันเป็นเก้า พี่
คลิปนี้คลิปที่ห้านะครับ เราเดินออกมาที่ ห้าแล้ว ตอนนี้เราเดินเกือบสองกิโลแล้ว จริงสิ
ฮะ
จริงสิ
จริงนะ
ตั้งแต่เข้ามาถ่ายได้ห้าคลิปแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่ลงสักคลิปเลย
เฮ้ย
เน็ตช้า มาก
แล้ว เจ๊กล้องหน่อยเจ๊กล้อง หมวกหมวกเรากินขาดอีกแล้ว หมวกเรากินขาด
โอ้ย เสีย
ทานอาหารแล้วเหรอคะ ทำไมรีบทานนะคะ
เดี๋ยวบอกพี่แซมให้นะครับว่าเติมอาหารให้เยอะๆหน่อย นักวิ่งกินตะขบแล้วครับ พี่น้อง นักวิ่งกินตะขบแล้ว อาหารพี่แซมไม่มี ตายแล้วกูชีวิต
แจ้งว่า วิ่งเฮ้ย
จ้า ติดตามดูตัวเองนะ ช่อง Happy Jeff Channel นะคะ ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อน แต่ร้อนใจอ่ะ จ้า น่ารักนะคะ ไปถ่ายสาวๆ
เดินถอยหลังค่ะ ช่วยได้ค่ะ
ช่วยได้ครับเดิน
ช่วยช่วยให้ใช้กล้ามเนื้อหลังค่ะ
ใช่
กล้ามเนื้อหน้ามัน
ใช้มาเยอะ ใช้มาเยอะ
แต่ว่า ตอนนี้เหงื่อกลายเป็น เหมือนน้ำตาไปแล้วค่ะ
เหงื่อเยอะมากค่ะ อ่าไม่ต้องขโมยให้นมลูกเขานะ
รู้แน่ ตอนนี้มันดีนะ เป็นไงล่ะเดี๋ยวตอนกลับสิ
อืม
โอ้ถ้ายังใหม่เลยอะ มาฉลองเสื้อใหม่แล้วคะ มาฉลองเสื้อใหม่แล้วคะ ใหม่ อ๋อ เขามากันเป็นคู่
จ้ะเราก็มาเป็นคู่
น้องทิ้งแล้ว ว่าไม่อยากให้มันเกาะ
<laughs>
เอ๊ะหรือว่ามันอยาก ไม่อยากเกาะตัวนี้ ตอนนี้ เก้าแล้วนะคะผ่านไปสองชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่สองกิโล
สองกิโลนะ
ใช่
หลังอีกสามกิโลครับอีกสามกิโลเราจะเข้าไปที่เพจไปแล้วครับวิ่งครับ สองครึ่งครับ
ลงทีมตลอดเลยค่ะ ดาวคิวตลอดเลยค่ะตลอดตลอด
จ้า
จะดูขากลับเนี่ย มาลุ้นกันว่าเรา รูทแรกเนี่ยสิบแปดโลเราจะทำคัตออฟได้
ได้ครับ
กี่นาทีคะ
เราอยู่ในเขตพอดีนะครับ
อะไรนะคะ
เราให้อยู่ในพอดีนะครับ
เหตุพอดีเป็นไงคะพ่อ
ก็คืออยู่ใน สี่ชั่วโมงครับ
เหตุพอดีเหมือนกินคำพอดีป่ะคะ
ใช่
แบบเหมือน อะไรพอดีอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ใช่ ถ้าเรากิน ใหญ่ไปมันก็จะ ล้น อ้าว เราวิ่งเร็วไปไง
ถ้าคำใหญ่
อ่าฮะ
อ๋อวิ่งเร็วไป โอเค หิวไหมคะเนี่ย
ไม่จ้ะ
ทานอะไรมายังคะ
ทานแล้วจ้ะ
ยัง
ข้าวต้มมัดหล่นหายไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ยใส่ ใส่กระป๋องแท้
โคโคลี่มาด้วยปะคะโคโคลี่มาด้วยไหมโคโคลี่มาด้วยไหม คืออะไร แต่มาแค่นี้โคโคลี่มาด้วย อุ้ย ครอบครัวสุขสันต์ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ลุง เอาเหรอ อันนี้แม่อันนี้ลูกไม่ได้ลุง ตกใจหมดเลย
อืม
เขาได้สองคน
ดีมากเลยค่ะ
ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวเป็นเพื่อนบ้านแล้วกันครับ
อ๋อรู้แล้วถ้าครอบครัวเดียวกันเขาต้องถุงเท้าลายเดียวกัน
อืม
ต้องต้องรองเท้า โทนเดียวกัน
เดี๋ยวเราสั่งมามั่งเว้ย
เฮ้ย
เผื่อได้เจอกัน
เฮ้ย อันนี้คือ ใครบอกให้ฝนมาก็ไม่ฝนมาแป๊บเดียวแล้วก็ไป มีทีมปากแดงมาด้วยนะ
ใคร
ทีมมาราธอนปากแดงอ่ะ
เหรอ
ใช่ จำชื่อไม่ได้ที่ชอบเคี้ยวหมากอ่ะ ที่ว่า
โอเล่โอเล่ ไปแล้วมั้งวิ่งไปแล้วมั้ง
ไปแล้ว โอ้ยถามหน่อยสิคะ
ว่า
ทำไมแก๊งมาราธอน ต้องทาปากสีแดงอะคะ มันมีอะไรในยะ
เขา คอแห้งมั้ง
โอ้ย
เขาจะได้กินลิปสติกเข้าไปด้วย
เฮ้ยเป็นเล่นไป
เขามีข้อตกลงอะไรกันไม่รู้
อ้าวแล้วระหว่างทางมันแดงมันหายก็แสดงว่าหมดแรง
ก็จบเลยจบหมดแรง
โอ้ ก็ต้องเอาลิฟต์ไปตลอดทางไหม
ใช่ เออ